ประเด็นเรื่องการเมืองเนี่ยช่วงนี้ใกล้เลือกตั้งเนี่ยนะคือใกล้เนี่ยไม่ใช่ว่าเขาประกาศแล้วแต่โดยอายุของสภา
ค่ะ โดยระยะเวลาเนี่ยมันคำนวณได้ค่ะ
อย่างที่วันนั้นก่อนคุณอนุทินเอามาบอกเนี่ยนะช้าที่สุดก็11 เดือน
11 12
นะ
ไม่ถึงปีแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ
คือเขาถ้าสมมติไม่มีอุบัติเหตุทางการเมืองไม่มียุบสภาไม่มีลาออกไม่มีไอ้เรื่อง8 ปีไม่8 ปีอะไรนั่นนะก็4 ปีนะครับก็อยู่เต็มเลยมันก็หมดเวลาของมันตรงนั้นก็ต้องมีการเลือกตั้งใหม่มันความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองนี่ก็เริ่มจะคึกคักนะประเด็นสำคัญคือแต่ละพรรคเริ่มเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีมานะครับวันก่อนพรรคอะไรคุณอุตมะก็บอกว่าดร.สมคิด
ค่ะ ค่ะ
รับปากแล้วนะครับจะยอมเป็นแคนดิเดตของพรรคสร้างอนาคตไทยพรรคเพื่อไทยนี่นะครับก็
ค่ะ
เห็นเล่าแล้วแต่ยังไม่ได้บอกเป็นทางการ
ยังไม่ฟันธงเป๊ะๆว่าเป็นคนนี้หรือเปล่า
นะ ระหว่างหัวหน้าพรรคกับหัวหน้าครอบครัวหรือใครก็อีกสักคนหนึ่งอะไรแบบนี้นะ
ค่ะค่ะ
ในการที่พรรคแกนนำรัฐบาลอย่างพลังประชารัฐเนี่ยนะครับ ตอนแรกๆเนี่ยก็ไม่น่าจะมีประเด็นอะไรนะคุณณัฐยาเพราะว่า
ค่ะ
ก็แกนนำพรรคหลายคนก็ออกมายืนยันว่าสมัยหน้าเนี่ยยังไงเสียก็ต้องเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในนามพรรคพลังประชารัฐ
แต่มันมีประเด็นค่ะคุณผู้ชมมันมีประเด็นเพราะว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันว่านักข่าวไปถามอะไรท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ทำให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยตอบคำถามกับนักข่าวกับเรื่องของ นายกรัฐมนตรีสำรอง
แคนดิเดตนายกสำรอง
นั่นน่ะสินักข่าวบอกอ้าวมีสำรองอะไรแปลว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะไม่เสนอพลเอกประยุทธ์คนเดียวหรอจะมีใครหรือเปล่าเนี่ยนะคะ มันก็เลยเป็นประเด็นแต่ว่าเรียนให้ฟังเสียงตอนเช้าก่อน เพราะว่าในตอนเช้าเนี่ยท่านให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าแบบนี้ค่ะลองฟังดูค่ะ
ก็นายกก็ พลเอกประยุทธ์ไง ก็ไม่บอกตั้งนานแล้วไม่ต้องถามแล้วอย่างเงี้ย ไม่รู้ยังไม่รู้ ก็ไม่รู้ก็อาจจะมีคนสำรองมั้งก็ไม่รู้อ่ะคุณเอาคุณไหม ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้